มีอยู่อีกหนึ่งร้านครับที่เป็นร้านขายดอกบัวหากดูเผินๆเ,เราจะคิดว่าเป็นดอกบัวธรรมดาแต่หากเราเข้ามาดูใกล้ๆเราจะเห็นได้ว่าดอกบัวธรรมดาเหล่านี้ได้ถูกพับจนกลายเป็นดอกไม้นานาชนิดครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเจ้าของฝีมือนักพับดอกบัวมืออาชีพพี่ดาเลยก่อนครับพี่ดาชนิดาบุญการีเป็นแม่ค้าขายดอกบัวในปากของตลาดมาเกือบ20ปีแล้วครับจึงหาวิธีเพิ่มมูลค่าให้ดอกบัวสวยงามขึ้น เพื่อให้ลูกค้าได้นำไปบูชาพระหรือนำไปประดับตกแต่งโรงแรมซึ่งดอกบัวที่เรานิยมนำมาพับกันมีสองสายพันธุ์ด้วยกันนั่นก็คือบัวฉัดจะมีกลีบดอกใหญ่ส่วนบัวแหลมจะมีกลีบดอกยาวและแหลมซึ่งพิดาได้เรียนรู้การพับดอกบัวด้วยตัวเองจาก YouTube บ้างจากหนังสือบ้างและฝึกฝนเองจนเกิดความชำนาญจนพับดอกบัวได้มากกว่า10แบบเลยละครับ เรามาลองทับกันเลยดีกว่าขอเบสิกง่ายๆเลยครับแบบง่ายๆแบบง่ายๆนะฮะอาแบบนี้ละกันนะหนูเนี่ยแบบนี้แบบไม่ยิงกระเก็กทับตอนเนี่ยแบบเหมือนในละครใช่เหมือนในละครทับง่ายทับแบบนั้นใช่อันนี้อ่าได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะเออนี่ไม่อยากจะโชว์เป็นไงนี่แค่หนึ่งเกลียวทำมันพูดเดี๋ยวนี้ไปทับทบหนึ่งทบสอง อันนี้นี่พี่คิดเองเลยหปี่สาวฮะก็ดูดูค่ะมาค่ะอ๋อแล้วพี่ก็จะมามาึกซ้อมมาจ้ะแล้วก็มาดัดแปลงเอามั่งอะไรเอามั่งหลายหลอย่างใช้เวลาฝึกฝึกนานไหมนานจ้ะแบบเนี้ร้อยกระดอกกว่าจะได้เป็นหมายถึงว่าพี่ผัดไปร้อยกว่าใช่ร้อยกว่าดอกเล้วฮะใช่มันยากแค่แบบเดียวใช่ อ๋อเจ้าทั้งหลายจงดูนี่คือดอกบัวแบบการะเกดที่ค่าพี่หมื่นวิกเป็นคนพับเองเป็นไงฮะได้อยู่ไหมครับได้ค่ะสวยค่ะสวยไปพี่ดายเห็นไหมเนี่ยอ้พี่ดายอยาชมไปคนดูเขารู้ว่าเนี่ยเบสิกก็โมอันนี้เป็นแบบเบสิกสวยไปไม่หยิงการะเล็ตจิงจ่ะอ่ะ <Okay. S 1> เดี๋ยวเรามาลองแบบถัดไปดูครับเอาแบบยากขึ้นมาอีกสักนิดนึงแล้วกัน คือผลงานของผมดอกบัวนะฮะถูกนำมาพับกลายเป็นแบบตรีรัตน์ใช่ไหมครับใช่ค่ะแอกตรีรัตน์จ้ะซึ่งดอกบัวนี้เนี่ยมันดูมีลักษณะใหญ่ก็จริงแต่เวลาพับเนี่ยต้องใช้ความนุ่มนวลมากใ,ในการพับยิ่งพอเข้ามาด้านในเนี่ยใบบางมากครับคุณผู้ชมผมอยากให้ไปดูเปรียบเทียบขอโทษนะคบพี่ดา,าดูสิครับ <laughs> มือสมัครเล่น <laughs> กับมือชีพก็ผมอ่าอันนี้เขาเรียกว่าแบบตรีรัตน์นะครับผมซึ่งก็ยากขึ้นมานิดนึ่ง ผมขออีกสักแบบหนึ่งแล้วกันครับพ่ดา่เอาดอกบัวแบบไหนดีครับเป็นบัวหลวงเหมือนกันแบบลายบานชื่นจ้ะโอ้โหผู้ชมอันนี้ยากจริงครับยากมากดูของผมสิครับออกมาเป็นก้อนอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างๆนี่ฮะนี่ของพิดาเนี่ยอ่ะให้ดูของพิดามันเป็นกลีบจริงๆครับ แบบนี้นี่ใช้เวลานานไหมฮะกว่าจะเรียนพับเสร็จก็พิดาใช้ประมาณ300ดอกก็จะเป็นแบบนี้300ดอกใช่สามร้อยไปเรื่อยๆเสียแล้วก็ทาใหม่เสียแล้วก็ทำใหม่ี่เป็นดอกบัวอาจารย์ใช่ยากจริงๆผมบอกเลยว่ายากมากครับตอนนี้เนี่ยนอกจากความรู้สึกว่ามันยากแล้วนะผมนับถือพิดามากครับว่าพิดาเนี่ยทำได้ยังไงเยอะแยะมากมายขนาดนี้แล้วไม่ได้แบบเดียวด้วยหลายแบบอย่างนี้พับยากขนาดนี้พ่ดามีห่วง ค่าแรงเพิ่มไหมค่าออกแบบค่าพับอย่างเงี้ยมีไหมฮะก็ถ้าแบบนี้เราขายวันหนึ่งอ่ะแล้วแต่ราคาบางวันก็มี30-50ถึง50บาท อันนี้เป็นแบบยังไม่พับใช่ยังไม่พับแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็จะบยากหน่อยยยากหน่อเพิ่มราคากรมละ30บาทอ่าก็เท่ากับว่าบวกมา30บาทนะฮะเพราะว่าอันนี้50บาทใช่ไหมพอเป็นกัมนี้80บบาทก็งบวกมา30บาทครับวันนี้ค่าพี่หมื่นวิคเตอร์ต้องขอขอบคุณออเจ้าดาราเกตด้วยที่มาสอนวิชาพับดอกโัวให้กับข้าขอบพระคุณมากขอบคุณมากครับพี่ดา คุณผู้ชมครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าทึ่งนะฮะที่ผมเองเนี่ยก็ไม่คิดว่ามีอาชีพแบบนี้ด้วยนะฮะแ,แค่พับดอกบัวก,ก็สามารถสร้างรายได้ที่มากแค่ไ้และครับ